โอเคครับนี่ก็กำลังจะเดินทาง กลับนะครับหลังจากที่พักค้างคืน ที่นี่1คืนนะครับขอเช็คก่อนนะครับว่า ลืมอะไรไว้หรือเปล่านะครับ โอเค ไม่น่าจะลืมอะไรนะฮะ อันนี้ ต้องแต่งตัวกันนะครับผม พอดีฮะระหว่างแต่งตัวสตาร์ทเครื่อง warm ไว้ จริงๆก็ warm ไว้ได้สัก5นาทีได้นะครับ warm ให้อุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันได้ที่นะครับ เพราะว่า ผมใช้น้ำมันเครื่องเป็นเบอร์50นะครับ คือค่าความหนืดนะครับ ค่าความหนืดในช่วง50อยู่ในช่วงที่แบบเรียกว่าหนืดนะครับ หนืดมากนะครับ ก็เลยต้อง warm ให้น้ำมันเครื่องมันได้อุณหภูมิก่อน อันนี้ผมจะเดินทางกลับชลบุรีนะครับจะไม่ แวะที่ไหนนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ตอนมานะครับผมก็ใช้เงินไปทั้งหมดน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ก็มีค่าน้ำมันตอนมานะครับเติมไปประมาณ300รอบแรก200ก่อนรอบ200หนึ่ง แล้วก็ค่าที่พักนะครับ700 300บวก700ก็เป็น1,100นะครับ แล้วก็ มีค่าอาหารนะครับ จิปาถะค่าอาหารนี่ก็หมดไปเมื่อคืน นี้ก็ประมาณ220 บาทนะครับ รวมแล้วก็เบ็ดเสร็จ 1,220 นะครับอันนี้โดยประมาณ อันนี้คือแค่ตอนขามานะแต่ขากลับเนี่ยอันนี้จะเสียอีกประมาณเท่าไหร่นี่ยังไม่แน่ใจ แต่คิดว่าทริปนี้ผมตั้งไว้นะผมกะว่าน่าจะประมาณอยู่ดอลลาร์ 1,500 นะครับ 1,500 บวก 1,500 นิดๆนะครับ 1,500 1,600 พอคาดว่าเดี๋ยวจะต้องเติมน้ำมันอีกประมาณ 200-300 นะครับ เที่ยวแบบ ค่ำไหนนอนนั่นนะฮะ1 คืนสำหรับวังน้ำเขียวนะครับบรรยากาศเมื่อคืนนี้บอกได้เลยว่าเย็นมากนะครับเรียกได้ว่าหนาวเลย เช้ามาตอนนี้ก็ยังเย็นนะครับตอนนี้อากาศเย็นนะครับนี่ขนาด 11 โมงแล้วนะครับแดดก็มีแล้วแต่ว่าไม่รู้สึกร้อนมากนะครับเพราะว่า อากาศเนี่ยมันเย็น อันนี้ใส่เสื้อแขนยาวเพื่อกันแสงแดดมันเผา <laughs> แต่ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะอันนี้ไม่รู้สึกร้อนนะครับ ก็มาสรุปทริปนี้นะครับ คือทริปเนี่ย ตอนแรกอะผมตั้งใจว่าจะมาแค่ เช้าแล้วก็เย็นกลับนะครับ ก็คือมาถึงปุ๊บแล้วก็มาเปิดหน้ายางอะไรเงี้ย แล้วก็แวะร้านไอดินนั่งกินกาแฟประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แล้วขี่กลับ แต่ทีนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าโดนบันดาลอะไรนะฮะ อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศ ที่วังน้ำเขียวมันเย็นนะครับ มันเลยชวนให้ผมน่าค้างคืนต่อนะครับ จริงๆผมไม่ได้วางแผนมาเลยนะ อันนี้จากใจเลย แต่พอมาเจอบรรยากาศเนาะชวนน่าให้ค้างคืน ก็เลยอยู่ต่อ คืนหนึ่งนะครับ ตอนมาเนี่ยคือมาจากกรุงเทพนะครับ แต่ว่าขากลับเนี่ยกลับพนัสนิคม เป็นทริปที่แบบว่าไม่ได้มีการวางแผนไว้เลยนะครับ คือนึกอยากจะมาก็มาอยากจะไปไหนก็ไปนะครับ ขากลับนะครับนี่เติมเพิ่มอีก210 บาทนะครับ ก็สรุปแล้วหมดค่าน้ำมันไปโดยประมาณ510 บาทนะครับ510 บาทค่าน้ำมันค่าที่พักอีกนะครับ ก็ ที่พัก700 510 บาทก็เป็น1,210 บาทนะครับ แล้วก็มีค่า อาหารนะครับ เมื่อคืนนี้ก็อีก220เป็นเท่าไหร่วะ ประมาณ 1,400 1,400 กลางๆนะครับ 1,400 กลางๆ ก็อยู่ในช่วงงบประมาณ 1,500 นะครับก็สำหรับทริปเที่ยววังน้ำเขียวนะครับ2 วัน 1 คืน ก็จบไปด้วย งบประมาณ 1,500 บาท ก็ตามนี้เลย ไปครับเดี๋ยว เราเจอ เพื่อนร่วมทางนะครับ พี่ขี่500นี่เจอพี่เขานะครับมาจอดแวะ500ด้วยกันนะครับเป็นตัวเจน3พี่มาจากไหนนะขอนแก่นใช่ไหม นี่มาจากขอนแก่นนะครับมุ่งหน้าสู่ระยองส่วนผมก็ เข้าเมืองพนัส <laughs> ก็เลย
ผ่าน พนัสพอดีน่ะ
ได้ก็เลยไปด้วยกันขี่ไปด้วยกันเลยนะฮะจะได้ไม่เหงา <laughs> พอดีนี้ผมทำช่อง YouTube อยู่ไงพี่
เดี๋ยวช่องไหนอ่ะ
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยว ผมพิมพ์ให้
ก็ไปกับเขาเลย
เนียนเนียนไปเลยใช่ไหมพี่
เนียนเลย
อันนี้
แต่เขาก็ยืนพื้น105
นี่
106แล้วพวกเอาคลิป
เครื่องผมนี่พิมพ์ตามนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ชื่อช่องผมนี่ฮะ
จะไปอังกฤษเลย
พิมพ์ว่า CBR 500 Gen 2อ่ะพี่แค่นั้นอ่ะ
อ๋อเกม2
ก็เจอละ ใช่
EP 10แล้ว
โอเคครับพี่ไปเดี๋ยว เดินทางกันต่อ
แว่นตาไปไหน
<laughs> อ๋อตอนนี้มีเพื่อนร่วมทางนะครับ ป่า โอ้ <laughs> พี่เขาพาวิ่ง140 150เลย <laughs> ไปทางเดียวกันก็ไปด้วยกันนะผม โอ้ตรงนี้โอ้โหทางตรงนี้ต้อง ระวังนะ สำหรับเรื่องราวใน EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมให้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใน EP หน้านะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ